เดี๋ยวให้ชิมผัก
ให้ชิมค่ะน้ำจิ้มกุ้งรสเด็ด
เก่งมากเดี๋ยวค่อย แม็ก
เราเที่ยวกินผักด้วยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแม็กแม็กไม่กินผักอันนี้แต่จะ
หนูหนูหนูคนสวย อ่ะอาปิด อาปิดอันนี้
ให้น้องหมวยกินให้แม็กดู
ใช่
อาหารเพียบ
ชิมนิดนึง
อ่า น้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ
ไม่ติดนะคะ
เด็ดมากไหม
เดี๋ยวต้มไก่ก่อน
เด็ดค่ะฝีมืออ้อยค่ะประเดี๋ยว
อ่า โอเค อ้อยทำอันไหนอีก
มีอ้อยมีทำน้ำจิ้ม
การไปเรื่อยๆนะ
อ่า
เฮียโอ๊ตทำลาบนอกนั้นแม่ครัว
อ๋อ
เอาเอาถุงตัวมาจากลาบหน่อยเร็ว เดี๋ยวไม่ได้ชิมเนี่ยกลับถึงเชียงใหม่เสียดายเลยนะ
ยังไงถ้วยอยู่กับป้าหลิว
กินมากเลยค่ะ
ฮะ โอ
กลับถึงเชียงใหม่จะเสียดาย
้
ไม่อยาก
เลยนะ
กินกินให้หมดที่นี่ก่อนได้ไหมถ้าตักกลับบ้าน
กินมาก
เพราะว่านี้
ใครเอาข้าวสวยคะ
อันนี้คัดคัดฝีมือมาโดยตรงเลย
หนูเอง
อาจจะ
คัดมาเลยใช่ไหมคะโอ้ดู
หนูเอง
แต่จะไม่อาจจะต้องกินกับข้าวเหนียว
เอาข้าวสวยเหรอขอทัพพีค่ะ
นี่ให้
ก็ดีมีมีจานอยู่ไหมคะ
นี่พี่อ่ะ
เอาเอาช้อนเอาช้อนมาหน่อยจ้าช้อน
นี่ช้อนอยู่นี่เลย
โอ้เต็มปาก
นี่ เมนูสำหรับเดือนเลย
ยัง
เฮียโอทำลงมือทำนะจ้าอ่ะช้อน
ว่า
เอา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 ไอ้ครับหม้อหุงข้าวเล็กนั่นน่ะ
หนูจะเอาข้าวอะไร
คุณเมืองก็
นะเดือนไม่เดือนเอง
อ่ะ
ก็สวย
ข้าว
อันหนูขยับมาหาป้าอ่ะอะไร
ได้
เอา
ลาบนกค่ะ
ค่ะโอ้ยข้าวเหนียวก็ได้ไม่ใช่
เลี้ยงลาบนกลาบนก
อ่ะที่ตัก
ดูบักมี่
เหลือยังมันเหลือต้มไก่บ้านนี้มีแต่ของอร่อยทั้ง
ต้มไก่ต้มไก่ ไก่
วัว
นั้นเลยเนี่ย
ไปกันแล้ววัวเร็วเราวัววันที่
มันนี่ไปเอิญน้อยๆเออ
หมวย หมวยเอาข้าวเหนียวหรือ
เอาอันนี้
เออน้อยๆมาเอาอาหารเด้อ
ข้าวเจ้าลูก
เออไปเอิญนี่น้อยนะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนะฮะ
หลง ย่อยพอดีเลยอ่ะเลยหิว
บอกเขามาพ่อแม่พอ
ไม่ค่ะนาดามันจะได้อร่อยไงกับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลย
นั่งดี
มามาสสมาชิกไปไหนหมดเนี่ยลูกพี่
ยิ่ง ยิ่งเข้าป่าลึกยิ่งมีแต่ของดี
ยังไม่มาเลยนู้นอยู่ที่รถนู่นน่ะ ป้าอยากมาป้า
เอาช้อนอ่าข้าวสวยค่ะข้าวสวยใครเอาข้าวสวยคะ
มีแต่อาหารเพื่อนบ้านนะเนี่ย ออกจากสวนออกจากสวนเลย
ข้าวเหนียว
นี่เขามีเป็น
อาหารทุกอย่าง
ว่า
หม้อ
ออกจาก
อยู่
พี่โอมาเป็นโอ
สวนทั้งนั้นเลย
ขับรถอยู่
กินเริ่มก่อนดีไหม
ไปเอิ้นน้อยๆใน
สี่คนอยู่ขับ
เรา
เรา
รถอยู่
อย่าเน้นข้าว เออเราอย่าเน้นข้าว
ใครเอาใครเอาข้าวทัพพีนึงลูกหนูใช่ไหมลูก
นี่
ขอช้อนคันหนึ่ง
ไอทิวเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะ
อันที่อันที่ที่จะเอาจานมาใส่เอาซุปนี่ด้วยเนี่ย
ไอทิวมองไอทิว
เอามามากินน้ำจิ้มอย่างนี้
เอา เอาช้อนมาหน่อยจ้ะ
แม่นั่งนู่นน่ะนั่งนั่งนั่งอยู่ที่รถนู่นน่ะ
ไอทิวไอทิวมองพี่ใหญ่เลย
พี่ไว้
หมวยเอาอะไรหมวยเอาอะไร
พี่ไว้กุ้งแม่เอาน้ำจิ้มไหมเนี่ย
พี่เมืองกินข้าวเลยครับครับ
กุ้งไหม
รอรอสาวๆแจ็ค
แจ็คแจ็คแจ็ค
อ้าวอ้าวอ้าวต้มไก่ต้ม
มา
ป้าตัวเดียวไอ้พ่อไอ้ไอ้ป้าก็หกตัวสองตัว
ไก่พูดไปอีก เออนี่ป้าเนี่ยฮะ
เฮียโอฟ้าแม่
เอาหกตัว
แม่ขอตัว
เอาตัวเดียวก่อนกินให้ได้ก่อนขอโทษ
นี่รายการมันนี้ลงไปเอาฝั่งโน้นมีหรือยังฝั่งโน้นมี.